สื่อประชาสัมพันธ์ ข่าวสาร กิจกรรม โรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดเรียนวันแรกของภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ นำโดยนายอานัทผิวสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียน ร่วมกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ ทำกิจกรรมหน้าเสาธง ทำความสะอาดโรงเรียน ห้องเรียน ตามนโยบาย จุดเน้น โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม ห้องน้ำสะอาด ตรวจเยี่ยมห้องเรียนพิเศษ โดยคัดเลือกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ มาเรียนรวม โดยคุณครูมลาวัลย์ประพันธ์ เป็นคุณครูประจำชั้น จัดการเรียนการสอนเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้อำนวยการปัญจพลแสงคำไพ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง